สวัสดีครับ วิถีบ้านเฮาครับพี่น้อง มื้อนี้มาอยู่ไร่รัตนภิบูรณ์คือเก่าครับเช้าๆพามาอัปเดตครับ นี่ต้นกล้วยที่เฮาปลูกก็เริ่มงามแล้วครับ อย่างมะเขือบางอย่างก็เริ่ม ต้นใหญ่แล้วครับ พร้อมกำลังสิออกดอกครับ เดี๋ยวอีกประมาณบ่เกินเดือนหนึ่งก็น่าสิได้เก็บบักเขือครับพี่น้อง พามาเบิ่งครับอยู่ไร่รัตนภิบูรณ์ครับมื้อนี้เช้าๆครับพามาเบิ่งบรรยากาศครับนี่แถวกลางที่เราให้น้ำหยดนี่เป็นบักพริกนะครับที่เรากำลังปลูกใหม่ครับนี่พริกกับบักเขือ ด้านข้างก็จะเป็นบักเขือแซมแมงลักนี่ครับแซมโหระพาแซมบักแตงอย่างละนิดอย่างละหน่อยครับพอได้กินพอบ่ได้ซื้อเขาครับพี่น้องตามสไตล์วิถีบ้านเฮาครับนี่พามาอัปเดตเอาเอาหุ่นหญ้านี่ครับเริ่มเอาหุ่นตายหญ้าออกครับต้นกล้วยก็เริ่มงามรอแต่ฝนครับคาดว่าฝนมาอีกเทื่อสองเทื่อก็น่าจะโอเคครับอันนี้ก็จะเป็นแมงลักนี่แซมกับมะเขือครับมะเขือนี่ก็เริ่มนี่ครับเริ่มหน่วยละเริ่มเตรียมออกหน่วยแล้วออกดอกออกหน่วยแล้วครับประมาณบ่เกินสองอาทิตย์ก็น่าจะเริ่มได้เก็บหน่วยครับนี่แซมมันหาหน้าที่นี่บักทั่วถั่วนังนะครับปลูกแซมสุยางครับก็จะมีโหระพานี่ครับโหระพาแซมนี่จะเป็นบักแตงกวานี่ครับแตงกวาบักอึถั่วบักเขือแซมกันไปสิครับสลับกันไปนี่ก็เริ่มให้น้ำหยศครับเขือเลี้ยงถ้าแต่หดก็บ่ไหวครับเมื่อยสลับแน่หดแน่น้ำหยศแน่ครับนี่สินี่กะเพราครับโอ้โหระพาครับให้สลับกันไปครับพี่น้องตามสไตล์วิถีบ้านเฮาครับพี่น้องนี่ก็อย่าลืมกดติดตามทางช่อง YouTube ครับวิถีบ้านเฮาครับกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับพี่น้องทางช่องวิถีบ้านเฮาเพื่อเป็นกำลังใจครับตอนนี้ก็มีผู้ติดตามมาท่านหอดพันอยู่ครับพี่น้องจากนั้นก็ซอยกดติดตามให้ด้วยนะครับทางช่อง YouTube ครับวิถีบ้านเฮาครับแตงกวาก็งามนะครับตามสไตล์วิถีบ้านเฮาอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สุขคนครับที่มากดติดตามให้จังไดก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยครับเด้อทางช่องวิถีบ้านเฮาครับผมอ่าเดี๋ยวมาอัปเดตให้เบิ่งต่อไปครับพี่น้องสวัสดีครับ